สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการ เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตหรือหาเลี้ยงชีพเพื่อให้เราอยู่รอดนั้น วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อแนะนำว่า การผลิต เขาเรียกว่าสินค้าใด ๆ ก็แล้วแต่ ถ้าราคาถูกอยู่ ก็สมควรที่จะต้องรีบนะครับนะ เขาเรียกว่ารีบผลิตครับ เพื่อที่จะรอสัญญาณในเรื่องของของขาดตลาดในอนาคต เช่นลุงบุญส่งเลี้ยงควายอยู่นี้ ลุงบุญส่งถ้ายิ่งควายราคาถูก ลุงบุญส่งต้องยิ่งดูแลรักษาเลี้ยงดูเขาให้ดี เพื่อให้ที่ควายนั้นมีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดี และมีการเจริญเติบโตที่ดี เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าสินค้าในการจำหน่ายในราคาที่เขาเรียกว่าราคาที่แพง ไม่ว่าสินค้าไหนๆครับ ถ้าหากว่าคนเขารู้ว่าสินค้านั้นแพงกำลังแพงอยู่ ก็รีบหาซื้อ เขาเรียกว่าหาซื้อมาการผลิตนะครับนะ ตรงนั้นท่านก็จะมีโอกาสที่ขาดทุน เพราะรู้หรือไม่ว่าสินค้าที่ราคาแพงนั้นก็เพราะว่าสินค้านั้นมีน้อย หาซื้อยาก หรือมีจำนวนจำกัดราคาถึงแพง คนที่ไม่เข้าใจก็รีบนะครับนะรีบตามซื้อของมาเลี้ยงมาดู หรือสินค้าผลิตสินค้านั้นในราคาที่แพง กว่าที่ท่านจะผลิตได้หรือตั้งหลักได้นั้นท่านก็ต้องใช้เงินทองนะครับ ไปทุ่มเทลงในสินค้าที่กำลังแพง แต่ก็การจำหน่ายนั้นยังไม่ได้ ยังไม่ถึงที่การจำหน่าย ท่านก็จะมีโอกาสที่ขาดทุนในโอกาสต่อไป ลุงบุญส่งจึงนำเสนอข้อแนะนำว่า ถ้าสินค้าไหนแพงนะครับนะ ท่านก็ต้องหลีกเลี่ยงครับ เพราะว่าคนก็จะเขาเรียกว่าไปมุ่งกันที่ในสินค้าตัวนั้นที่ราคาแพงๆ ผลที่สุดก็ผลิตแล้วก็ล้นตลาด เมื่อล้นตลาด คนที่ซื้อสินค้ามาซื้อของที่มาผลิตนั้นแพง ต้นทุนแพง ก็มีโอกาสขาดทุนมากครับ นี่คือข้อเสนอแนะครับ ลุงบุญส่งจึง ดูแลในเรื่องของ ควายของลุง เมื่อสินค้าที่เขากำลังถูกนั้นลุงก็ต้องพยายามดูแลเขาให้ เขาเรียกว่า ให้ สุขภาพที่ เจริญเติบโตที่เร็วและก็เพื่อที่จะ ขายในสินค้าที่โอกาสที่จะแพงขึ้นเพราะว่า ของแพง ของถูกใครก็ อยากจะจำหน่ายถ่ายเทนะครับนะไม่มีกำลัง จิตกำลังใจที่จะเลี้ยงดูแลบางคนก็ปล่อยให้ วัวควายนั้นอดอยากผอมโซก็ขายไม่ได้ในที่ราคาที่แพงขึ้น นี่คือเป็นวัฏจักรนี้ลุงบุญส่งต้อง ขอแนะนำนะครับนะถึงลุงบุญส่งจึงบอกว่า ต้องใช้ในเรื่องของ โอกาสนะครับนะ สินค้าการเกษตรสินค้าอื่นๆไม่ว่าข้าวไม่ว่า สินค้าต่างๆที่เป็นพืชไร่พืชสวน เมื่อ คนเขาผลิตมากแล้วเราก็สมควรที่หลีกเลี่ยงครับนะก็ต้องไปผลิตสิ่งของที่ มีน้อย นะครับนะก็จะมีโอกาสที่จะแพงขึ้น นี่คือเป็นการเขาเรียกว่าการเข้าใจในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือปัญหาในเรื่องของการ ผลิตสินค้าเพื่อที่การจำหน่ายในเรื่องของให้ทันราคา ถ้าใคร นะครับซื้อวัวซื้อควายเลี้ยงในที่ราคาแพงๆก็มีโอกาสที่จะ ได้จำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูก ในโอกาสต่อไปนั่นเองเพราะว่าสินค้านั้นก็เริ่มล้นตลาดล้นตลาดก็ราคาก็ถูกในเมื่อราคาถูก เราก็ขาดทุน นี่คือ ปัญหาที่เป็นวัฏจักรไม่ว่า สินค้า อื่นๆนะครับทางพืชไร่พืชสวนนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีคนผลิตกันมากแล้วเราก็สมควรที่จะหาผลิตตัวที่คนที่มีการผลิตน้อย ก็จะมีโอกาสได้ราคาที่ดี นี่คือข้อคิดและข้อแนะนำให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้นต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของ การเศรษฐกิจนะครับนะถ้าหากว่า คนผลิตกันมากแล้วใครจะไปทำอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อมันมากมันล้นตลาด คนก็ นะครับนะหาซื้อ ในราคาที่ถูกเพราะเขาเลือกได้นะครับนะเขาต่อรองกันได้ แล้วเขาก็ให้ราคาที่เราถูก เราไม่ขาย สิ่งจำเป็นเราต้องใช้เขาเรียกว่า เศรษฐกิจรายวันที่เราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เราก็ต้องจำเป็นต้องขายในราคาที่ขาดทุน นี่คือข้อนำเสนอนะครับนะเพื่อเป็นการในเรื่องของ ไม่ผลิต สินค้าขึ้นมาล้นตลาดแล้วราคาก็ถูก นี่เป็นสิ่งที่ ลุงบุญส่งให้ข้อแนะนำและข้อเสนอ แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นเดียวกัน ถ้าเราปล่อยให้ในเรื่องของกิเลสครอบงำจิตใจเรา เราก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไม่ก้าวข้ามแห่งความยากจนนั่นเอง คือมีความทุกข์ ความทุกข์ที่ไม่พอกินไม่พอใช้ ไม่พอที่จะยังชีพ นี่คือในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะมีตัวช่วยในเรื่องของหลักศีลหลักธรรมที่ลุงบุญส่งเคยได้ ให้ข้อแนะนำและเสนอไป เราต้องปฏิบัติโดยต่อเนื่อง อย่างที่ลุงบุญส่งเลี้ยงควายนี้ลุงบุญส่งก็เลี้ยงโดยต่อเนื่องครับ ไม่ว่าราคาจะถูกหรือแพงลุงบุญส่งก็ต้องทำหน้าที่ของลุงบุญส่งด้วยการเสมอต้นเสมอปลาย นั่นก็คือหาน้ำหาหญ้าเลี้ยงดูเขาให้อยู่ดีมีสุข เขาก็เจริญนะครับ เติบโตได้ดีอ้วนท้วนดี เราเมื่อต้องการขาดเงินขาดทองมา หรือเราจำเป็นที่จะต้องจำหน่ายเราก็ขายในราคาที่พอสมควรได้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอข้อแนะนำและข้อหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะขาดไม่ได้ เพราะเป็นในเรื่องของการสอดแทรกเข้ามาในเรื่องของคลิปต่างๆ ที่ลุงบุญส่งให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำเช่นในวันนี้ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ